สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับพบกันแต่ละครั้งก็จะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากทุกๆท่าน คาถาที่นำมาฝากทุกๆท่านในครั้งนี้นะครับชื่อว่าคาถาแก้วสารพัดนึก คำว่าแก้วสารพัดนึกก็แปลว่า สามารถที่จะใช้กับเรื่องอะไรก็ได้ที่เรามีวัตถุประสงค์ในการใช้ คาถาแก้วสารพัดนึกที่ผมนำมาฝากในครั้งนี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อโอภาสีกับหลวงพ่อจรัญมีสองบท ทำคู่กันมาเลยเพื่อเปรียบเทียบในการใช้แล้วก็ให้ท่านเลือกใช้ว่าจะใช้ของอาจารย์ท่านใดก็ได้นะครับ ในบทแรกนี้เป็นคาถาแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อโอภาสี ว่าอย่างไรนะครับ ขึ้นนะโมสามจบก่อน แล้วก็ ขึ้นคาถา อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวาขมามิหัง อีกครั้งนะครับ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง นี่คือคาถาแก้วสารพัดนึกของ หลวงพ่ออุภาสีอย่างที่ผมบอกไว้ว่า คาถาแก้วสารพัดนึกนั้นเราจะใช้ เพื่อการใดเราก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานหลังจากที่เราท่องคาถาแล้วขึ้นนะโมสามจบแล้ว ท่องคาถาแล้วจะ1จบ2จบ1จบ3จบ9จบก็แล้วแต่เราแล้วเราก็อธิษฐานในสิ่งที่เราคาดหวังนะครับ เป็นอีกบทหนึ่งของคาถาแก้วสารพัดนึกก็คือ คาถาแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อท่านจดไว้ด้วยลายมือของท่านเองนะครับ เป็น คาถาแก้วสารพัดนึกเหมือนกัน ซึ่งคาถาบทนี้ก็เหมือนกันหลวงพ่อท่านบันทึกไว้ว่าใช้ได้108ประการนะครับสามารถที่จะใช้ได้กับเรื่องทั่วๆไปตามที่เรา ปรารถนานะครับ คาถาว่าอย่างไรก็เหมือนกันนะครับขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ ขึ้นนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถานะครับนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทาปุกยะปะ สัทธะ วิปิปะสะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ อีกสักครั้งนะครับนะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอะอุ สังวิทาปุกยะปะ สัทธวิปิปะสะอสังวิสุโล ปุสะภุพะ เป็น คาถาที่หลวงพ่อจรัญท่าน บันทึกไว้ด้วยลายมือของท่านเองนะครับหรือชื่ออีกคาถาหนึ่งชื่อว่า นวะ หรคุณเก้านะครับ ก็ ผมให้ข้อมูลตามที่มีการบันทึกไว้นะครับ ซึ่งในความหมายแล้วสามารถใช้ได้ ทุกเรื่องนะครับ ปรารถนาจะเดินทางด้วยความปลอดภัย ก็สามารถใช้คาถานี้ได้นะขึ้นนะโม3จบแล้วก็ขึ้นคาถาจะขึ้น1จบ3จบ9จบก็แล้วแต่เรานะครับ การใช้คาถานั้นถ้าเกิดเราใช้แล้วนิ่งนะครับ นิ่งเราก็จะมีสมาธิในการใช้แล้วก็คาถาก็จะเกิดผลได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวนกแก้วนกขุนทองท่องไป ไม่มีสมาธิไม่ศรัทธาก็ไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้เสมอครับว่าการใช้คาถาให้ได้ผลนั้น เราต้องศรัทธาครูบาอาจารย์ เราต้องมีความเชื่อในครูบาอาจารย์ก่อน เราต้องมีศรัทธาครูบาอาจารย์ เราต้องมีสมาธิในการท่อง เราต้องมีสมาธิในการใช้คาถา ที่สำคัญเลยคือ ต้องถือศีลห้านะครับ ต้องถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆ อีกทั้ง ต้องประพฤติปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตามอริยธรรมที่ดีที่งามนะครับ เราเป็นคนดีมีศีลธรรม คิดดีพูดดีทำดีนะครับ ถือศีลห้า มีความเชื่อในครูบาอาจารย์ มีความศรัทธาในครูบาอาจารย์ มีสมาธิในการใช้คาถาที่ใช้ก็จะได้ผลนะครับ เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคาถา แฝงไปด้วย วัตถุประสงค์ที่จะทำให้ท่านเป็นคนที่มีคุณธรรม มีศีลธรรม เป็นคนดีนะครับ คิดดีพูดดีทำดี ปฏิบัติดีนะครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถาจะนำพาให้ท่านมีชีวิตที่ดีนะครับ ถ้าท่านตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติดีนะครับ ไม่ได้หมายความว่า ไปเป็นคนไม่ดีแล้วก็ใช้คาถามาช่วย อันนั้นไม่ช่วยคาถาไม่ช่วยอย่างแน่นอนนะครับ ต้องเป็นคนดีคาถาถึงจะช่วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ